ตอนนี้อยู่ อ้วนรถซิ่งนะทุกคน ผมก็มีช่อง YouTube อยู่ ที่ชื่อโต้ง รถมือสองสระแก้ว นะครับผม นี่ครับอาณาจักรอ้วนรถซิ่งนะ มาถึงที่แล้ว แต่มาซื้อรถหลักหมื่นนะทุกคน <laughs> ไม่ได้มาเอารถนี่นะ GTR นะ34 33 34 โอ้โหเพียบเลย EVO ด้วย
เพียบ
ตรงไปนู่นเนาะ ข้างในนะครับ โอ้นี่ สายเฮด มาของเรามาดูอยู่ข้างหลังกันทุกคน ข้างหน้านั่นอีกเรื่องหนึ่ง นี่ครับแลนด์มาร์ค โอเคครับไปนะครับอยู่ตรงหน้าเต็นท์อ้วนรถซิ่งนะครับ มาถึงแหล่งเลยนี่ครับจุดเดียวกัน YouTube ของอ้วนรถซิ่ง ที่ถ่าย YouTube นะออกช่องนี้แหละครับ ออกตรงนี้แหละมาแล้วถึง ที่เลยอ้วนรถซิ่งแต่อ้วนไม่อยู่นะครับ ไป โอเคครับ ไปกลับบ้านกัน เดี๋ยวจัดการโช้คให้นะทุกคน เดี๋ยวซ่อมโช้ค แล้วก็เสร็จแล้วก็ไป ให้ช่างศักดิ์จัดการสีให้นะตรงนี้เดี๋ยวไปช่างศักดิ์จัดการให้นะ เก็บอีกนิดหน่อย ไม่มีอะไรเยอะแล้วครับ แล้วก็สปาด้านในนะตอนนี้ไล่เก็บงานอยู่นะทุกคน เดี๋ยวรอชมเลยครับ โอเค ออกมาจากร้านโช้คแล้วนะทุกคน ออกมาได้สักพักแล้วโอ้โหเทสแล้ว หนึบเลยครับทีนี้ ขับดีเลย ทีนี้ก็ไปอู่ช่างศักดิ์นะครับไป เก็บสีประตูนิดนึงนะทุกคน ไม่เยอะครับ เจ้าของเดิมเขาไป ขูดน่าจะขูดรั้วบ้านมานะทุกคน หน่อยเดียวหน่อยเดียวไม่เยอะนิดนึงเดี๋ยวไปเก็บสีแล้วก็ขัด รอบคัน ขัดไฟตาขัดให้ขึ้นเงาอีกนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่อู่ช่างศักดิ์เลยครับ ถึงอู่ช่างศักดิ์แล้วนะทุกคน ก็ นะครับเดี๋ยวช่างศักดิ์จัดการให้มันนิดๆหน่อยๆนะนี่ครับเนี่ยนิดๆหน่อยๆจริงๆที่จะมีจุดใหญ่มีประตูหลังแค่นั้น ครับนิดๆหน่อยไฟตาเดี๋ยวจัดการขัดให้นะขัดอีกรอบคัน เนี่ยมีแค่นี้ นี่นะทุกคน ประตูตรงนี้นะครับแล้วก็นี่นิดนึง เนี่ยนี่นะครับ เดี๋ยวเก็บให้ เก็บงานให้สวยๆนะทุกคน ก็ไม่มีรอบคันสวยเดิมบางนะทุกคน นิดๆหน่อยๆ เป็นการเก็บงานนะทุกคน ไม่ได้เขาไม่ได้เรียกว่าย้อมแมวนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเก็บงานนะครับ มันไม่ได้ แต่บางคนถามย้อมแมวไม่ใช่นะครับ มันคือการเก็บงานทุกคน ถ้าย้อมแมวก็คือตัดต่ออะไรเงี้ยพลิกคว่ำอะไรเงี้ยคือย้อมแมว อันนี้คือการเก็บงานทุกคน โอเค เดี๋ยวฝากให้ช่างศักดิ์ดูแลนะครับ เดี๋ยวออกมาสวยเลย รอบคันสวยนะทุกคน นี่นะครับ แค่นี้จุดนี้จุดเดียวนี่ครับประตู โอเคเดี๋ยวฝากช่างศักดิ์ดูแลก่อนนะครับ โอเคครับ